พี่เคยประสบปัญหาแบบนี้ปะครับ ซื้อในการ breakout เส้น trend line แต่ก็โดน false break ตลอดเลยหรือว่าใครมีประสบปัญหาที่อาจจะหาจุดซื้อไม่แม่นพอนะครับหรือว่าไม่รู้นะครับว่าเราเนี่ยครับจะใช้ indicator ไหนหรือว่าใช้สัญญาณไหนในการหาจุดซื้อหรือจุดขายได้นะครับในคลิปนี้ครับก็จะมีคำตอบของพี่ๆกันครับเรามาดูกันก่อนครับว่าในการหาคำตอบตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะใช้อะไรได้บ้างครับอย่างแรกเลยครับผมเรามาใช้เส้น trend line ครับในการดูนะครับว่าช่วงไหนเนี่ยเป็นแนวโน้มขาลงหรือขาขึ้นได้ครับผมโดยการที่เรานะครับสามารถใช้ประโยชน์จากเส้น trend line ใช้จากการตีนะครับจากราคานะครับที่มีการสัมผัสเส้น trend line บ่อยๆครับช่วงนั้นจะมีนัยสำคัญมากๆครับเราก็สามารถที่จะใช้เส้น trend line ครับในการตีผ่านมันไปได้นะครับจุดไหนครับจุดนี้ใช่ไหมครับ เราจะเอาจุดนี้นะครับ พี่ๆเห็นไหมครับว่าในช่วงนี้ครับราคานะครับมีการปรับตัวเป็นแนวโน้มขาลงอย่างค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วคือเห็นไหมครับเราต้องมีการอัปเดตเส้น trend line อยู่นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าในภาพที่มันกว้างขึ้นเนี่ยครับเขาบอกว่าเส้น trend line ตรงนี้เนี่ย มีการสัมผัสตรงนี้ด้วยนะครับแล้วในภาพที่แคบลงเนี่ยครับเส้น trend line ตรงนี้นะครับราคาเนี่ยมีการสัมผัสตรงนี้บ่อยด้วยนะครับเห็นไหมครับซึ่งเราครับต้องอัปเดตเส้น trend line ครับเพราะว่าเราจะได้รู้นะครับว่าในการที่ราคาเนี่ยสามารถเบรกขึ้นได้แต่ละเส้น trend line ครับเขามีข้อมูลอะไรบ้างที่ให้เราอ่านได้หรือว่ามีนัยสำคัญตรงไหนกับฟังก์ชันได้นะครับเรามาดูกันครับว่าในช่วงที่ราคานะครับสามารถที่จะ break out เส้น trend line ตรงนี้ได้นะครับเห็นอะไรไหมครับ MACD นะครับ histogram เป็นสีแดงเลยเห็นไหมครับสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่รู้เรื่องของ MACD คืออะไรนะครับเราสามารถที่จะไปดูคลิปย้อนหลังของผมได้นะครับซึ่งสามารถคลิกด้านบนได้เลยครับ กลับมาครับว่าในช่วงของการ break out ของเส้น trend line นะครับพี่ๆสังเกตอะไรไหมครับว่า MACD นะครับเป็นสีแดงเห็นไหมครับซึ่งถ้าการ break out เส้น trend line ครับแล้วก็เกิด MACD สีแดงขึ้นมานะครับบ่งบอกอะไรได้บ้างครับ MACD สีแดงครับในโปรแกรมทั่วไปเนี่ย MACD ค่าบวกจะเป็นสีเขียวใช่ไหมครับแต่โปรแกรมนี้เนี่ย MACD จะเป็นสีแดงนั่นเองนะครับผมโอเคไหมครับแล้ว MACD histogram นะครับค่าบวกคืออะไรค่าบวกก็คือระหว่าง2เส้นครับเส้นฟ้ากับเส้น slow นะครับเส้นฟ้าอยู่บนเส้น slow อยู่ล่างครับแล้วยิ่งมีระยะห่างเท่าไหร่นะครับช่วงนั้นเนี่ย histogram จะแสดงค่าเป็นสีแดงหรือว่าสีเขียวของโปรแกรมปกติเท่านั้นครับซึ่งสังเกตได้ครับว่าเส้นฟ้านะครับสีแดงครับหรือว่าเส้น MACD line ที่เราเรียกคุ้นเคยใช่ไหมครับเส้นฟ้าหรือว่าเส้น slow เนี่ยครับพอเส้นฟ้านะครับอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ MACD histogram ก็จะเป็นสีแดงนั่นเองนะครับผมโอเคไหมครับพอราคาเบรกในจุดๆนี้ไปได้ใช่ไหมครับแล้ว MACD นะครับเป็นสีแดงบ่งบอกอะไรได้บ้างครับบ่งบอกว่าในช่วงนั้นเนี่ยครับเส้นฟ้านะครับอยู่เหนือเส้น slow มีระดับความกว้างที่มากขึ้นละในช่วงนั้นเนี่ยถ้าเราเข้าซื้อในจุดนี้ไปอ่ะค่อนข้างที่จะปลอดภัยกว่าที่ histogram เป็นสีเขียวนั่นเองครับผมโอเคไหมซึ่งพี่เห็นไหมครับว่าในช่วงนี้เนี่ยครับเขามีการพยายามที่จะเบรกขึ้นนะครับแต่ว่า histogram เนี่ยยังเป็นสีเขียวอยู่แล้วก็ไม่สามารถเข้าซื้อได้เนี่ยเพราะว่าทั้งราคานะครับติดต้านอยู่แล้วก็ราคานะครับเป็น histogram สีเขียวอยู่เนี่ยก็ไม่สามารถเข้าซื้อได้นะครับพอ histogram เริ่มเป็นสีแดงแล้วแล้วราคาเบรกขึ้นไปด้วยนะครับก็บ่งบอกได้ว่าเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างโอเคครับในการเข้าซื้อนะครับซึ่งเราสามารถสังเกตได้อีกนะครับว่า ด้วยเส้น fast กับเส้น slow เนี่ยเขามีการ cross ขึ้น แล้วมีระยะห่างที่มากขึ้นด้วยเนี่ยทั้ง3เงื่อนไขเนี่ยจะเป็นเงื่อนไข confirm ได้เลยครับว่าเป็นจุดซื้อที่ค่อนข้างปลอดภัยอย่างชัดเจนนะครับแล้วจุดไหนล่ะที่จะปลอดภัยยิ่งกว่าเดิม ต้องบอกก่อนเลยครับว่าในการ break out ในเส้น trend line ที่มันมีระยะกว้างที่แคบลงเนี่ยครับตรงนี้ใช่ไหมครับจริงๆแล้วตรงนี้นะครับเป็นจุด early entry นะครับเป็นจุดที่เข้าซื้อก่อน แต่ว่าความปลอดภัยอ่ะในช่วงนี้จะมากกว่านั่นเองครับผมเห็นไหมพอพี่เข้าซื้อในภาพที่มัน break out เป็นแนวโน้มใหญ่ขึ้นมาหน่อยแนวโน้มภาพใหญ่ break ขึ้นได้ละตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นจุด entry ที่ค่อนข้างที่จะมีความปลอดภัยมากขึ้นครับเพราะว่าเห็นอะไรไหมครับว่า histogram นะครับก็จะเป็นสีแดงด้วยนะครับพอเราเลื่อนผ่านไปเห็นไหมครับราคาครับก็มีการปรับขึ้นได้จริงเห็นไหมครับเห็นไหมครับราคาก็ปรับขึ้นได้จริงนะครับ จุดนี้ครับเราก็สามารถที่จะเข้าซื้อได้ครับอ้าวเราถามขายตอนไหนล่ะครับเราเนี่ยครับก็สามารถที่จะขายตอนที่มีเส้นฟ้านะครับ cross เส้น slow นะครับเป็นการ cross แรกนะครับตรงนี้ก็เป็นสัญญาณขายได้เหมือนกันครับผมหรือว่าใครอยากจะขายตามที่ histogram เกิดเป็นสีเขียวก็ย่อมได้เหมือนกันครับผมเพราะอะไรครับเพราะว่า histogram นะครับกว่าจะเป็นสีเขียวก็คือต้องมีการ cross กันเกิดขึ้น แล้วก็ต้องมีการ cross ของเส้น slow เหนือเส้นฟ้าที่มีปริมาณที่เพิ่มขึ้นเนี่ย histogram ตรงนั้นก็จะเป็นสีเขียวที่เข้มขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคไหมครับต่อมาครับผมเรามาดูอีกหุ้นหนึ่งครับตัวอย่างหนึ่งเลยอย่างหุ้นตัวนี้นะครับพี่ๆเห็นแล้วไหมครับว่าฟอร์มเทรนเนี่ยเขาเป็นแนวโน้มขาลงอย่างชัดเจนเลยนะครับเห็นแล้วไหมครับ มันจะมี2เส้นใหญ่ใช่ไหมครับเส้นแนวโน้มขาลงนะครับที่ใหญ่ๆนะครับก็คือเส้นนี้ใช่ไหมครับแล้วเส้นแนวโน้มขาลงที่เป็นแนวโน้มระยะที่แคบลงนะครับก็สามารถจะบอกได้ว่าเป็นเส้นนี้ใช่ไหมครับ เราซูมมาดูนะครับ พี่ๆเห็นไหมครับพอเขาเนี่ยครับเบรกขึ้นไปได้ครับจากเส้น trend line ที่เราวาดไว้ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับราคามีพยายามทดสอบใช่ไหมครับแล้วตรงนี้ก็เป็นสีแดงเลยนะแต่ว่าตรงนี้เขาบ่งบอกได้ว่ามันเป็น histogram แบบหลอกครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าต้องบอกก่อนครับว่าในช่วงของราคาที่มามีการขึ้นลงแบบนี้ครับ MACD เส้น fast กับเส้น slow เนี่ยอาจจะไขว้กันได้นะครับแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยถ้าราคาเนี่ยมีการเบรกขึ้นไปด้วยนะครับแล้วประกอบกับ histogram เป็นสีแดงนะครับผมบอกได้ว่าช่วงนั้นเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจมากกว่านะครับอ่ะแล้วเราจะเข้าซื้อจุดไหนนะครับเราต้องเข้าซื้อจุดไหนจุดที่ราคามีการเบรกเส้น trend line ไปได้นะครับซึ่งแท่งนี้ครับก็เบรกแล้วยืนไปได้เห็นไหมครับพอแท่งถัดไปนะครับก็มีการพุ่งขึ้นเลยเห็นอย่างชัดเจนนะครับ พี่ๆสามารถดูได้จากของ histogram สีแดงด้วยนะครับแล้วบ่งบอกได้ว่าเส้นฟ้ากับเส้น slow เขา cross กันแล้วมีระยะห่างมากขึ้นแล้วจุดนี้ก็เป็นจุดเข้าซื้อได้ครับถ้าสมมุติว่าคนที่ใช้แค่ histogram กับเส้นฟ้าเส้น slow อย่างเดียวเนี่ยครับของ MACD นะเราอาจจะไปเข้าในจุดนี้ใช่ไหมครับแล้วเราอาจจะโดนได้เพราะว่าเขายังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่นะครับแล้วหุ้นตัวนี้ครับจุดที่ต้องไปทดสอบให้อีกก็คือจุดไหนครับก็คือจุดนี้นั่นเองครับผมโอเคไหมครับถ้าสมมติว่าเขามีการย่อลงมาแล้วขึ้นต่อนะครับจุดแนวรับแนวต้านที่ต้องทดสอบก็คือจุดตรงนี้นี่เองครับผมโอเคไหมสมมติว่าถ้าใครยังไม่มีของกับหุ้นตัวนี้นะครับก็ต้องรอให้ราคาเนี่ยมีการ confirm breakout แล้วก็ retest ลงมาก่อนจุด retest เนี่ยครับก็จะเป็นจุดเข้าซื้อที่แนวโน้มภาพใหญ่เขามีการ breakout แล้วก็มีการ retest ขึ้นมาได้นะครับผมก็จะเป็นจุดซื้อได้นะแต่ว่าต้องดู histogram ก่อนครับว่าเป็นสีแดงหรือเปล่านะโอเคไหมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับก็หวังว่าพี่นะครับจะได้สาระกับความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับการหาจุดซื้อจุดขายแบบง่ายๆครับโดยใช้เส้น trend line กับ MACD histogram นะครับ สำหรับท่านใดครับที่มีคำถามก็สามารถที่จะฝากคำถามไว้ในช่องแชทข้างล่างได้เลยนะครับผมโอเคไหมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ